สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูขนุนนะคะ เราจะมาดูว่าขนุนลูกไหนที่จะโตให้เรากินได้ ซึ่งเป็นลูกจริงนะคะ แล้วก็ขนุนลูกไหนที่เป็นลูกหลอกที่ว่ามันจะไม่โต
แล้วมันก็จะเน่าร่วงไปเองนะคะ
วิธีดูลูกหลอกนะคะ ลูกหลอกก็คือจะเป็นขั้วเล็กๆ แล้วมันก็จะมีผิวแบบนี้ค่ะ ที่มันจะเหลืองๆ ลูกมันจะเล็กอยู่อย่างนั้นค่ะ มันจะไม่โตนะคะ ส่วนอันนี้ที่จะเป็นลูกจริงก็คือขั้วเขาจะใหญ่นะคะ แล้วก็มีความเขียวสมบูรณ์นะคะ ซึ่งก็จะเจริญเติบโต แล้วก็จนแก่ให้เรากินได้นะคะ วิธีดูก็มีอย่างนี้ค่ะ รู้สึกว่ารุ่นนี้ก็จะได้ลูกจริงอยู่หนึ่งลูกเท่านั้นเองนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกหลอกเห็นไหมคะ ก้านน้อยๆ แล้วลูกก็จะเหี่ยวๆ เรียวๆนะคะ จะไม่ คือจะไม่เจริญเติบโตค่ะ จะอยู่งั้น แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะร่วงหล่นลงไปเองนะคะ เราไม่ต้องไปทำอะไร หรือเราจะเด็ดทิ้งไปก็ได้นะคะ เพื่อว่ามันจะได้ไม่ต้องมาดึงสารอาหารแย่งกับเพื่อนนะคะ ลูกนี้มันจะมีตำหนิคือจะเสียก็เด็ดทิ้งไปเลยได้เลยค่ะ เราก็จะสำรวจดูไปเรื่อยๆนะคะว่ามันมีกี่ลูกนะคะ ลูกจริงลูกหลอกนะคะ เราก็จะดูไปเรื่อยๆ จะพาเพื่อนๆเดินดูนะคะ เนี่ยรุ่นเนี้ยจะเป็นลูกหลอกซะเยอะเลยนะคะ สงสัยจะได้กินแค่ลูกเดียวเท่านั้นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะ เขาคงบอกนะคะ ก็กินมาเยอะแล้วก็เบาๆหน่อยก็ได้นะคะ ลูกรุ่นนี้ก็เอาไปลูกเดียวก็พอนะคะ เพราะว่าหนักต้นนะคะ ขนุนน้องหนุนคงบ่นนะคะ เราจะเดินขึ้นไปดูนะคะว่าข้างบนเป็นอย่างไรบ้าง ก็จะมีแต่ลูกหลอก ถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วก็ไปเจอรังนกนะคะ บ้านนี้เงียบสงบน่าอยู่จนนกมาทำรังอยู่ด้วยกันเราก็ให้เฝ้าต้นขนุนไปนะคะ ทิ้งไว้อีกสักกี่เดือนก็จำไม่ได้ค่ะ ก็มาดูลูกที่ว่าเป็นลูกจริงก็ใหญ่โตขึ้นเห็นไหมคะ เราก็จะได้กินในอนาคตแน่นอนคือลูกนี้นะคะที่มีอยู่ลูกเดียว แต่ว่ามีลูกจริงอีกหลายๆลูกซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นมานะคะ ในตอนที่หน้าฝนเข้าฤดูฝนนี่เองนะคะ
คราวนี้แหละเราจะได้กินขนุนเยอะเหมือนเดิมแล้วเชยเยอ ขอบคุณน้องหนุนมากเลยนะคะ ที่ออกลูกให้เราได้กินเยอะๆ
แถมด้วยมะม่วงที่เราเคยมาดูที่มีแต่ดอกตอนนี้ก็ได้ออกลูกออกผลหลายๆลูกนะคะ ได้กินแน่นอนค่ะ